大家好 สวัสดีค่ะ ฟิน อร่อย อุ้ยทำไงเนี่ยทุกเมนูที่สั่งมาคืออร่อยหมดเลยอะแย่แล้วมิมเอ้ย สวัสดีค่ะ มิมจาก MimSpace ค่ะ วันนี้นะคะมิมก็ยังอยู่ที่เยาวราช ได้ยินมาว่าที่เนี่ยนะ มีร้านพุดดิ้งอร่อยๆอยู่ร้านหนึ่งค่ะ ที่แบบเป็นร้านที่สาวกพุดดิ้งห้ามพลาดเลยนะ มิมก็เลยจะมาตามหาแล้วก็มาลองชิมดูค่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปลองชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะมิมก็มาถึงร้านแล้วค่ะ อยู่ที่ร้านปาเฮ่าเถียนมี่ ตอนนี้นะคะมิมก็มาอยู่ในร้านปาเฮ่าเถียนมี่แล้วค่ะ อุ้ยในร้านนี่นะ บรรยากาศแลดูน่ารักดูจีนนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของขนมเปิดเพลงดนตรีคลอคลอดูชิลมากเลยอะที่สำคัญนะมิมรู้สึกว่าในร้านคือเย็น ตอนแรกเดินออกมามีแดด ตอนเดินอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ มีแดดเดินเข้ามาแล้วอุ้ยเย็นนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีเมนูอะไร น่าสนใจบ้าง โอ้โห เมนูมีหลายอย่างมากเลยอะอยากกินเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ดีกว่า พุดดิ้งงาดำเจลลี่บ๊วยเก๊กฮวยดีกว่า ชอบกินบ๊วย พุดดิ้งโกจิเบอรี่ด้วย ปกติเจอมันแต่ใส่แบบในของคาวเนอะได้ลองดูใส่เป็นของหวานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อู้อันนี้เป็นเมนูพิเศษของช่วงเดือนเมษาพฤษภานี้นะคะ ตัวพุดดิ้งกรานิต้ายูสุ งั้นเราสั่งเลยนะ เอาสี่ถ้วยนี้ค่ะ ได้ยินครบแล้ว
รับเครื่องดื่มเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ส่วนเครื่องดื่มเอาเป็นอันนี้ละกัน น้ำส้มจี๊ดสดค่ะได้ยินว่าจี๊ดสมชื่อเลยเลยอยากจะลองนะคะ แล้วก็จะมีชานมฮ่องกงที่เป็น signature เออใช่ไหมเป็น signature ของร้านไหมปะคะ โอเค งั้นเอาสองอย่างนี้ค่ะอย่างละอย่าง ด้วยความที่เขาอะใช้ตัวเลขแปดเนี่ยนะคะ เป็นตัวกิมมิกนะ เพราะฉะนั้นเมนูต่างๆของเขาราคาทุกๆเมนูลงท้ายที่เลขแปดหมดเลยค่ะ ในชื่อชื่อร้านนะคะปาเฮ่าเถียนมี่อันเนี้ยค่ะก็มีความมีกิมมิคในชื่อด้วยนะ เนื่องจากว่าร้านนะคะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่แปดเนาะเพราะฉะนั้นเขาเลยตั้งชื่อเป็นปาเฮ่าก็คือหมายเลขแปดนั่นเอง แต่นอกจากที่มันจะเป็นตัวเลขที่ของที่บ้านแล้วอะเลขแปดอะถือว่าเป็นเลขมงคลของคนจีนด้วยนะ แล้วเลขแปดทำไมถึงเป็นเลขมงคลของคนจีนคะ เพราะว่ามันออกเสียงคล้ายๆกับคำว่าฟ้า มันพ้องเสียงคำว่าฟ้า ซึ่งแปลว่าร่ำรวย คนจีนก็เลยชอบเลขแปดนั่นเอง ส่วนคำว่าเถียนมี่นะคะ เวลาได้ยินคำนี้มันจะคิดถึงแบบไม่ว่าลูกหลานจีนต้องเคยได้ยินอะเถียนมี่มี่ป่ะเคยได้ยินเพลงนี้ป่ะ เพลงเติ้งลี่จวินต้องขึ้นตึ๊ดๆใช่ไหมเถียนมี่มี่อันนี้เซียวแต่เถียนมี่มี่นะคะ ไอตัวเถียนมี่มี่มันคือแบบหวานปานน้ำผึ้งใช่ป่ะ ซึ่งมันก็เป็นตัวสื่อถึงรสชาติที่หวานฉ่ำหวานชื่น มีอีกนัยยะหนึ่งคือมีความสุขนั่นเองอะโอ้เพราะฉะนั้นก็ตรงร้านเลยนะ เพราะว่าร้านนี้ก็ขายของหวานใช่ไหมคะ ปูติงเครื่องดื่มต่างๆนะเป็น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 พุดดิ้งเป็นเครื่องดื่มอู้ ดีเหมาะสมชื่อเลยจ้ะ แล้วก็ตัวร้านของเขานะคะ ด้านการตกแต่งตั้งแต่เดินมาถึงหน้าร้านเราก็จะรู้เลยว่าเออเนี่ยเป็นสไตล์ร้านจีนเลยนะ เป็นซุ้มโค้งๆค่ะ แล้วก็ใช้หินขัดตกแต่งร้านเต็มเลย เอาจริงเวลาเห็นหินขัดพวกนี้นะคิดถึงบ้านอากงอะคิดถึงแบบบ้านคนจีนชอบใช้หินขัดไปสร้างไว้ในบ้านอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ได้บรรยากาศดี อย่างตรงพื้นของเขาก็จะมีเป็นลายเด็กๆทำสวยเลยค่ะพอเราเห็นแล้วแบบเออเนี่ยมันคือแบบอารมณ์ของความเป็นจีนอะแต่มันผสมผสานกับความสมัยใหม่ ทันยุคทันสมัยดีนะ และวัตถุดิบของที่นี่นะคะ ก็ยังคัดสรรมาจากร้านดังๆของในเยาวราชด้วย เพราะฉะนั้นวัตถุดิบของเขาก็คือดีทุกอย่างค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน เมนูพิเศษของเดือนเมษาแล้วก็พฤษภานี้ พุดดิ้งปลาดิต้ายูสุค่ะ นี่ โอ้ว้าว ว้าว ดึงดึงอุ้ยพุดดิ้งพุดดิ้งน่ารักมาก ขอชิมหน่อยนึงนะคะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เว้ย พุดดิ้งนุ่มเนียน นุ่มเนียนมากเลย แล้วก็ตัว ส้มยูสุหอมมาก หอมมากค่ะ เตะจมูกเลยอะแล้วก็น้ำแข็งใสก็เย็นๆ โอ้ยผสมผสานกันดี นี่นี่ฝั่งนี้เขามีใส่เป็นแบบอะไรนะอะโลเวล่า นี่เขามีอะโลเวล่าด้วยนะ น่าจะให้ feel แบบกรุบๆนิดนึงเนอะ อุ๊บอุ๊บ อู้ อู้ อร่อยมาก มันหอม แล้วก็มีแบบ มี texture ของไอตัวอะโลเวล่าด้วยนิดนึงเนอะ แล้วตัวพุดดิ้งก็เนียน มีน้ำแข็งใสน้อยๆ ฟิน อยากให้มาม่ามากินด้วยกันเลยอะ อร่อยมาต้องชอบแน่ๆ ทุกคนมาแล้วค่ะ พุดดิ้งบ๊วยเก๊กฮวยค่ะ คือเป็นคนชอบกินบ๊วยนะ เราก็เลยแบบเมนูนี้ต้องลองสักนิดหนึ่ง นี่มันเป็นแบบใสๆ สีไม่เหมือนไม่เหมือนพุดดิ้งปกติลองชิมดูดิมันเป็นยังไง อุ้ย นี่นี่ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาดา ดึงดึงเหมือนกันเลยอะ <laughs> ชิมหน่อยนะคะ อืม เฮ้ย ถ้าคนชอบบ๊วยนะต้องชอบเมนูนี้มากแน่ๆเลยอะมันมีความหอมบ๊วยมีเค็มอ่อนๆนิดนึงค่ะ ผสมลงไปกับความที่แบบเจลลี่ก็คือ ลื่นปลืดมาก <laughs> น่ารักมันดึงๆแล้วลื่นปลืดเข้าปากคือเนียนเลยอะ <laughs> อืม รอบนี้กินเข้าไปคำที่สองนะ มีความหอมของเก๊กฮวยอะละมุนอยู่ในนั้นด้วยอะเมื่อกี้อาจจะใส่ปากไม่โดนน้ำ <laughs> เอ้ยหอมหอมหอม อื ม แปลกดีอ่ะมีกลิ่นเก๊กฮวยผสมบ๊วยอร่อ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 ย นี่ พุดดิ้งโกจิเบอรี่ค่ะ จริงๆโกจิเบอรี่เนี่ยนะก็คือไอ้ที่เราแบบเคยได้ยินกันว่ามันเป็นสมุนไพรจีนอันนึงใช่ไหมชอบใส่ในกับข้าวอะเนาะที่ชื่อว่าเก๋าเก๋ากี้อะค่ะอ่าถ้าเกิดเรียกเป็นภาษาจีนกลางนะก็คือโกฉีหรือว่าโกฉีจื่อปกติอะเราจะเจอไอ้ตัวเก๋ากี้หรือว่าไอ้โกฉีเนี่ยอยู่ในพวกของคาวใช่ปะแต่ว่าวันนี้เขาใส่ในของหวานนะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงจริงๆแล้วอีกอันนึงอะประโยชน์ของไอ้ตัวเก๋ากี้ด้วยนะ คือเขาบอกว่ามันสามารถแบบช่วยบำรุงพวกตับไตแล้วก็ตาได้นะเออลองชิมดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ดึง <laughs> ชอบความดึงๆของมันจังน่ารัก อืม อืม วิ พุดดิ้งเขาเนียนอะมันเนียนจริงๆแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าปากละลายในปากเลยจ้ะ เนียนมากเลยแล้วก็จะมีความหอมในนี้เขาต้องใส่เป็น เขาเรียกว่าอะไรตัวตัวน้ำหวานนิดนึงที่เขาใส่ออกมาหอมมากเลยค่ะแล้วก็ใส่กับกับกับตัวเกากี้อันนี้เนอะไม่มีรสขมนะคือดีอร่อยกลมกล่อมเข้ากันได้เออ แล้วก็ของร้านนี้นะคะ พุดดิ้งเขานอกจากจะเนียนนุ่มแล้วนะรสชาติที่ออกมาจะเป็นหวานน้อยอ่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานนะก็ได้เอออร่อยกำลังดีคือเมียมเองก็ไม่ชอบกินหวานมากอันนี้ก็เลยแบบ ฟิน อุ้ยมีความสุขอ่ะเสียใจวันนี้มาม่าไม่ยอมมากับเมมไม่งั้นนะให้มากินด้วยกันของอร่อยซอีด้วยซอีพลาดนะคะไม่ได้มากับเมมวันนี้ <laughs> นี่ค่ะมาแล้ว signature อีกตัวหนึ่งของที่ร้านนะคะพุดดิ้งงาดำค่ะโอ้โหดูสีก็น่าทานแล้วนะมีความหอมออกแบบทุกเมนูที่วางมาคือหอมหมดเลยอะ แล้วก็เขาจะมีน้ำอันนี้ด้วยอ่ะให้ดูก่อนนี่ ตัวน้ำราดอันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูพิเศษของที่ร้านปาเฮ่าเถียนมี่ของเขานะ ซึ่งน้ำราดอันนี้นะมันก็จะช่วยทำให้เมื่อเราราดไปแล้วทำให้รสชาติของงาหรือว่าตัวอาหารของตัวขนมอะค่ะมีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้น ลองชิมดู ว้าว ว้าว นี่ โอ้โอ กินแล้วนะ อือหือ อุ้ยชอบ ชอบค่ะ ไม่หวานและหอมงามาก ตอนแรกเมื่อกี้จริงๆนะ แอบลุ้น แอบลุ้นว่าตัวน้ำราดนี่จะหวานหรือเปล่าหรือว่าเฮ้ยไม่ คือดี โอ้ อร่อย อร่อยจริง อุ้ยทำไงเนี่ย ทุกเมนูที่สั่งมาคืออร่อยหมดเลยอะแย่แล้วมิมเอ้ย แล้วก็สำหรับใครที่มากินพุดดิ้งที่ร้านนะคะ แล้วก็กลัวว่ามันจะหวานหรือว่าจะเลี่ยนนะ ไม่ต้องกลัวจ้า เพราะว่าที่ร้านนะคะเขามีน้ำนี่ น้ำส้มจี๊ดปรี๊ดโดนใจจ้ะอ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมดูซิว่ามันจะจี๊ดขนาดไหนนะคะ อ่า ปี๊ดโดนใจจริงๆด้วยอ่ะ โหเมื่อกี้แอบแบบว่าอาหารแบบขนมหวานนะเนาะมันจะมีความหวานของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะพอกินส้มจี๊ดไปอือหือปรี๊ดโดนใจจริงๆอ่ะ ไม่ได้ข้นแบบว่าไม่ได้ข้นแบบว่าปรี๊ดขนาดนั้นนะเขาจะมีความใสๆผสมไปในน้ำตรงนี้ด้วย โอเคอร่อยอยู่เย็นๆ แล้วก็ส่วนสายชานมค่ะที่อยากจะได้อยากกินชานมที่ร้านก็มีจ้าชานมฮ่องกงเป็น signature ของเขาเหมือนกันนะคะ นี่ ไม่อุ้ย <laughs> ไม่ไป <laughs> ได้แล้วค่ะ อืม โอ้หอมอยู่ อืมถ้าคนชอบชานมต้องชอบนะ เออหอมหอมค่ะนอกจากเป็นชานมสไตล์ฮ่องกงที่เป็น signature ของที่ร้านไม่หวานเช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ได้สั่งปรับรสปรับหวานเลยนะคะ ตามที่ร้านเขาจัดมาให้เลยมันก็ไม่หวานอยู่แล้ว ดีดีดี กินไปฟังเพลงไป โอ้โห บันเทิงฉันละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่มิมสั่งมาชิมทุกเมนูเลยเอาจริงๆเลือกยากมากจริงๆทีมงานบอกว่าเอ้ยลองดูซิเอาไหนที่แบบชอบที่สุดชอบทุกเมนูเอาจริงเพราะว่าทุกเมนูมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะอย่างของเขาเลยมันก็เลยแบบโอเคอ่ะมันมันมันดีทุกอันเลยค่ะชอบชอบชอบ สำหรับการเดินทางมาที่นะคะก็เดินทางง่ายมากเลยเราจะมาจาก เอ็ม อาร์ ที ก็ได้หรือว่าจะถ้าขับรถมาก็จอดที่ตึกของเอ่อแอมไชน่าทาวน์ก็ได้ค่ะแล้วก็เดินมานิดเดียวเองร้านนะคะตั้งอยู่ในซอยเท็กซัสเดินเข้ามาไม่ลึกค่ะแป๊บเดียวเจอเลย สำหรับวันนี้นะคะก็อิ่มอร่อยมีความสุขกับการที่ได้ทานของอร่อยไปแล้วนะสำหรับ อี พี หน้ามิวจะพาทุกคนไปกินเที่ยวเล่นที่ไหนอีกนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งไปให้ด้วยนะคะและเจอกันใหม่ อี พี หน้ามิวไปแล้วค่ะวันนี้ใจเจียน